นางเอกมีความสุขกับชีวิตโดยอาศัยเพียงแค่ สาม สิ่ง นั่นก็คือเกม แมว และก็ช็อกโกแลต ก็ถามว่ามีเพื่อนไหมก็มีแหละ แต่เรื่องผู้ชายนี่ไม่ต้องพูดถึง วันนี้เธอก็กำลังจะเล่นเกมจีบหนุ่มใหม่ที่เพิ่งซื้อมา มันก็ได้มีตัวอะไรสักอย่างมุดออกมาจากทีวี ตัวฉันเป็นจอมเวทชื่อริริ หน้าที่ของฉันคือมาช่วยเธอหาผัว โดยวิธีการก็ไม่ได้ดึงไปเกิดในเกมอะไรอย่างนี้นะเลยเธอ เราจะสร้างสถานการณ์ในโลกนี้นี่แหละ ให้เหมือนเกมจีบหนุ่มในฝันเธอเลย ก็ก็ตกใจกับข้อเสนออยู่นะ แต่ไม่ต้องการโว้ย แต่เธอกดปุ่มเริ่มเกมไปแล้วนี่ ตอนนี้เราลงเรือลำเดียวกันแล้วล่ะ อธิบายต่อนะ คือเราจะยึดความสุขของเธอไป สาม อย่าง เอาเฮ้ยทำไมอะระหว่างหนุ่มกับแมวมึงเลือกอะไรล่ะ ตอนเหงาก็แก้โดยการแดกช็อกโกแลต แถมบ้านช่องก็ไม่ค่อยออกเล่นแต่เกม แบบนี้จะมีผู้ไหมล่ะ ซึ่งถ้าถามว่ายึดยังไงคือมันหายไปแบบจริงๆ แบบแผ่นเกมก็กลายเป็นแผ่นปลาตากแห้งพ่อแม่ก็พากันย้ายไปอยู่เมืองนอก และยังเอาแมวไปด้วยอีก อยากซื้อช็อกโกแลตไปร้านไหนก็จะหมดทุกที่ แต่ถึงจะสิ้นหวังเธอก็โกรธไม่แพ้กัน ชีวิตกูมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย แต่ได้ดิ ไม่ว่าไอ้จอมเวทเวรนั่นมันจะเสิร์ฟสถานการณ์หวานแหววแบบไหนมา ฉันจะขัดขามันทุกทางจนมันร้องขอชีวิตเลยคอยดู แต่ในขณะกำลังจะออกจากร้านสะดวกซื้อ เธอก็รู้ตัวทันทีว่าเกมเนี้ยมันได้เริ่มไปตั้งนานแล้ว ซึ่งข้อจำกัดของจอมเวทริรินั้นก็มีอย่างเดียว คือถึงจะสร้างสถานการณ์ทุกอย่างได้ แต่ความรู้สึกรักมันต้องมาจากตัวนางเอกเองเท่านั้นศึกครั้งนี้แม่งเลยโคตรฮา anime เรื่องนี้มีชื่อว่านักฆ่าโรแมนติกดูได้ที่ Netflix ตอนนี้เลย